คนเรานั้น ไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะเก่ง ไปหมดทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเราทุกคน อย่าเป็นเหมือนแก้วที่ถูกคว่ำเอาไว้ เพราะว่าน้ำ จะเทใส่แก้ว มันก็เทใส่ไม่ได้ เปรียบเหมือนเรานั้น ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในความคิด ของตัวเราเอง เป็นใหญ่ ใครบอกอะไร เราก็ไม่ฟัง ไม่เอามาคิดไม่เอามาพิจารณา ต่อไป เราก็จะประดุจดัง คนโง่ เพราะว่า จะไม่มีใครบอกอะไรกับเรา อีกต่อไป เมื่อเรากลายเป็นคนโง่แล้ว เราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราทุกคน จงเป็นแก้วที่หงายเอาไว้ เมื่อใครเขาเทน้ำ ก็สามารถรับน้ำนั้นไว้ได้ เหมือน คนอื่น ติเตียน บอกกล่าว เราว่ามีนิสัยอย่างไร เราจะได้น้อม เอามาประพฤติ เอามาปฏิบัติ ไม่ให้ ความคิดของตัวเองนั้น เป็นใหญ่ ถ้าสมมุติว่า เรายอม ฟังความคิดคนอื่น เมื่อเขาบอกเขากล่าวอะไร เราก็น้อมเอามาพิจารณา ในสิ่งนั้น เพื่อก่อให้เกิด เป็นประโยชน์ แก่ตัวเราเอง ไม่มีใครได้ดี ตัวเราเองนี่แหละ ที่จะได้ดี เพราะเรายอมฟังความคิดของคนอื่น แล้วก็เอามาแก้ไข ปรับปรุง ในชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเราทุกคน จงพยายาม ที่จะสร้างแต่คุณงามความดี เพื่อให้เกิดเป็นบารมี ติดตัวเราไป และขอให้พวกเรานั้น เมื่อน้อม รับเอาความรู้จากคนอื่น แล้วก็อย่าไปเชื่อทีเดียว เราต้องเอาวิมังสะ คือการไต่ตอง เพราะอะไร เพราะว่าเรามีหูสองข้าง เราต้องฟังหู ไว้หู ไม่ว่าเรื่องอะไร บางครั้งบางคราว ถ้าเรายังไม่รู้จัก ตัวตนของเขาที่แท้จริง อย่าเอาเขา มาวิพากษ์วิจารณ์ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับตัวเราเองเลย เราเอาคนอื่นมาวิจารณ์เอามาติเตียน โดยที่เรายังไม่รู้เนื้อแท้ ของเขาว่า อุปนิสัยเขาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา ที่จะเอาเขามาติเตียน คนที่ควรติเตียนนั้น ก็คือตัวเราเองนี่แหละ ที่ต้องติเตียนตัวเราเองให้ได้ บอกตัวเราเองให้ได้และยอมรับฟังความคิดของคนอื่นบ้าง